Jag fick ingen värld.
Ja สวัสดีค่ะ เจ็บคอพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน ไปซื้อลูกอมมากับซื้อส้มเนาะ เสียงเขาเจาะบ้านอยู่พี่น้อง ซ่อมแซมบ้าน ข้างบ้านพี่น้องค่ะ ส้ม ซื้อมาหกลูก หกลูกนี่ก็เท่าไหร่ประมาณ 20 โครนพี่น้อง ประมาณ 20 โครน เป็นส้มเล็กจ้ะ แล้วก็ลูกอม ไปซื้อคอร์นเฟลกมาให้ลูกนำนะจ๊ะ ส่วนไปรับของ รับของมาเนาะจ้ะ แม่ใหญ่น้อยส่งมาให้พี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องค่ะ จะได้เปิดไปนำ มันจะได้เข้าไปเบิ่งแยงลูกแล้วก็เอาข้าวเอาน้ำให้ลูกกินนำจ้ะพี่น้อง เพิ่งเข้ามาบ้านเด้อนี่จ้ะ ตอนนี้ลูกนั่งเล่นอยู่ห้องรับแขกอยู่ กินส้มไปละลูกหนึ่ง พากันแบ่งกัน ขอบคุณแม่น้อยเด้อจ้าเด้อ ที่ส่งแนวอยู่แนวกินออกมาให้ มีอะไรเอ่ย มีเสื้อ เสื้อกั๊ก ใส่ได้ ใส่ได้จ้ะพี่น้อง รวม <laughs> ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณมากๆเด้อจ้ะยายน้อยเด้อ ขอบคุณแม่น้อยหลายๆจ้ะ แล้วเรามาดูนี่กันค่ะ น้ำพริกค่ะ เอาไว้ให้ฝรั่งลาวเนาะจ้ะเนาะ ไว้กินกับข้าว เดี๋ยวแม่ต่ายจะเอาให้น้องกินยามน้องมาเนาะจ้ะ สามกระปุกน้ำพริกข่าค่ะ แม่นน้ำพริกอันนี้บ่เนาะที่แม่น้อยเพิ่นตำเองเนาะ ย่านแม่นอยู่จ้ะ หรือว่าจั่งใด นี่ก็เป็นน้ำพริกแบบแห้ง ถ้าเป็นแบบแห้งจั่งซี้น้องแม่ต่ายเขากินได้อยู่ฝรั่งลาวจ้ะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าของไอ้ใหม่เนาะจ้ะ ซื้อนำแม่น้อย ส่วนอันนี้ อิหยังเกาะ น้ำปูหลานลาบ่ นี่บ่ ที่แม่น้อยเพิ่นส่งมาให้ซิม ขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆค่ะแม่น้อยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะยายน้อย อันนี้ขนมนี่ อันนี้ไว้ให้เด็กน้อยกินเนาะจ้ะ ก็เป็นก๊อบแก๊บนี่เด็กน้อยกินได้ เด็กน้อยมักอยู่ ก๊อบแก๊บหรือชิปจั่งซี้ ชิปเล่อิหยังจั่งซี้นะ อันนี้ก็เป็นผัดเส้นเนาะจ้ะเนาะ ผัดเส้น เดี๋ยวไว้ผัดเส้นจ้า อย่างน้อนี่ แนวพิมพ์ไข่บ่ ไว้เลยเฮ็ดกับลูกจ้า ให้ลูกหายดีก็จั่งจะได้ทำอะพี่น้อง อาจจะเป็นช่วงหน้าร้อนจั่งซี้นะ ยามโรงเรียนลูกปิดจั่งซี้ก็จะทำไว้ เป็นไข่ อ๋อ มันมีรูนำตัวนี้ ตรงฝามันมีรูนำพี่น้อง และนี่มันเป็นแบบคือจั่งซิลิโคนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะลองทำค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณแม่น้อยทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ก็เป็นอิหยังก็น้อ เหมือนหมูกรอบมันเนาะ แม่นบ่ หมูกรอบทรงเครื่องประมาณนั้นแม่นบ่จ้ะ หรือหมูกรอบแก้วบ่ เอาไว้กินกับข้าวจ้ะ อันนี้เพื่อฝรั่งลาวอยากกินนำพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็เป็นแจ่วบอง นี่แจ่วบอง ของแซ่บของนัว ไว้จ้ำกินกับข้าวเหนียว บางซั่นก็กินคู่กับข้าวเจ้าเนาะจ้ะ ข้าวสวย ได้มากระปุกหนึ่ง ขอบคุณแม่น้อยหลายๆเด้อจ้า ได้บุญหลายๆเด้อ อุ้ยมีการเขียนจดหมายรักพุ้นเด้พี่น้อง มีการเขียนจดหมายรักให้พร้อมไว้เฮ็ดจั่งใด อุ่นในเวฟ หรือหม้ออบก่อน 1 นาทีจะอร่อย อันนี้บ่เคยกินจักเทื่อ ขนมเปี๊ยะไส้ไก่หยอง แม่ต่ายจะทำตามเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้กิน ขอบคุณมากๆ ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของหลานๆ จากยายน้อย นี่หยังเนาะนี่ ลูกอม ลูกอมเนาะจ้ะเนาะ ลูกอมเดี๋ยว <coughs> เอาไว้กินจ้ะพี่น้อง แล้วก็ ช้างน้อยว่าซั่น 2 4 6 8 10 12 มี 12 ห่อจ้ะ อุ้ย คือเป็นตาน่าฮักแท้ เป็นห่อจิ๋ว ครั้งแรกในชีวิตที่เห็นห่อจิ๋วจั่งซี้ บ่เคยเห็นจักเทื่อ เป็นมาม่าห่อจิ๋วบ่จ้ะ เด็กน้อยเห็นนี่คงสิมัก เดี๋ยวจะทำให้เด็กๆ กินเด้อยายเด้อ ขอบคุณยายน้อยมากๆ ค่ะ แค่เห็นรูปเป็นช้างนี่เด็กน้อยก็ดีใจแล้วเด้ แม่ไต่บอกว่ายายน้อยส่งมาให้ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ แจ่วบอง ปลาร้า น้ำปูอันนี้บ่เคยกินจักเทื่อ บ่เคยกินเลยแหละจ้ะ ครั้งแรก ของอ้ายใหม่นี่ก็เคยกินอยู่จ้ะ ของอ้ายใหม่ แซ่บ ตอนนั้นเพิ่นมาสวีเดนมาคอนเสิร์ต จักปีละบุนั้น ตอนนั้นมันก็ซื้ออยู่ ซื้อลูกอมมาไว้นำพี่น้อง อันนี้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างจากยายน้อยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ แจ่วบอง ขอบคุณมากๆ ค่ะยายน้อย ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณทั้งส่งอาหารและเสื้อ เสื้อกั๊กงามๆ <laughs> เสื้อกั๊กงามๆ ใส่ เอาไว้ใส่อุ่นอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง แม่ต่ายก็จะเก็บของแล้วก็หาข้าวหาน้ำให้ลูกกินจ้ะพี่น้องคะ อันส่วนอันนี้ก็ ไว้ให้ฝรั่งลาว กินเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะให้ฝรั่งลาวซิมเบิ่ง หนูเคยกินอยู่ในนี่ แม่น้อยเพิ่นเคยส่งมารอบที่แล้ว ถามว่าเผ็ดบ่ เผ็ดเด้ ถ้าเบิ่งว่าฝรั่งลาวสิกินว่าจะเผ็ดบ่ หนูจะ อันสอนให้น้องให้กินคลุกกับข้าว ลองเบิ่งกับข้าวเจ้า เพราะว่าเพิ่นมักกินจั่งซั้นเด้ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ แม่ต่ายขอจบคลิปส่ำนี้ จั่งใดก็หนูขอบคุณแม่น้อย ยายน้อยเด้อจ้า แม่ยายน้อยหลายๆเด้อจ้า ที่ส่งของมาให้ ให้อยู่ให้กิน แล้วก็ส่งของมาให้หลาน ขอบคุณมากๆค่ะ และได้เสื้องามอบอุ่นเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดจั่งเจอกันใหม่เนาะ แม่ต่ายขอขอบคุณ ทุกท่านเด้อจ้า บ๊ายบาย